นี่นะคะเค้กไข่ไต้หวันของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลทำเป็นครั้งที่สองนะคะ เปิ้ลเองก็หัดทำนะคะ เลยทำเป็นสูตรเล็กๆ ใครใช้ไข่แค่สองใบเองค่ะ ยังแตกไปนิดนึง ก็โอเคสำหรับการหัดทำครั้งที่สองของเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แต่ว่าความนุ่มความเด้งค่ะ นุ่มเด้งจริงๆเด้งมากๆค่ะ แล้วก็แบบสั่นเนี่ย แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ เปิ้ลแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือส่วนของไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ เราจะมาทำในส่วนของไข่แดงกันก่อนนะคะ เปิ้ลมีน้ำมันพืชนะคะ อุ่นๆนะคะ น้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอุ่นในไมโครเวฟสักสิบวินาทีนะคะ ให้เขาอุ่นๆหรือมีอุณหภูมิประมาณหกสิบองศาค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เราใช้อุ่นๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่แป้งลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ นะคะ แป้งจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ ใส่นมค่ะ คนค่ะ ให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ ใส่ไข่แดงค่ะ ลงไปทีละหนึ่งฟอง คนให้เข้ากันค่ะ เตาบนวอร์มเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนเอาไว้แล้วด้วย อ่า นะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ใส่ฟองที่สองค่ะ ปาดก้นอ่างด้วย แป้งจะต้องไม่เป็นเม็ดนะคะ เนื้อจะต้องเนียนเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ นี่เนื้อเป็น นี่คือไข่ขาวนะคะ ต้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เราก็ต้นใช้มะนาวนะคะ นิดเดียวไม่กี่หยด จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ขาวนะคะ ให้เป็นฟองหยาบแบบแชมพูนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ใครไม่ชอบกินไข่ใช้น้ำตาลทรายวานิลาผสมลงไปนะคะ เปิ้ลใช้น้ำตาลทรายวานิลาผสม โดยตัดน้ำตาลทรายจากสูตรจากสูตรหลักออกนะคะนะ เดี๋ยวเราจะตีพอไข่ขาวเนี่ยเริ่มเป็นฟองคล้ายๆฟองแชมพูสระผมอะค่ะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แบ่งใส่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะน่ะเป็นฟองประมาณนี้นะคะ เหมือนน้ำยา ยาสระผมอะนะคะ เปิ้ลจะทยอยเริ่มทยอยใส่แล้วนะคะ และเมื่อฟองเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่ง แล้วเมื่อฟองเขาเหมือนเอ่อครีมโกนหนวดอะค่ะ เป็นมูสมูสแล้วเราจะใส่รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาเริ่มเป็นฟองละเอียดนะ เริ่มได้ยอดแล้วนะ เปิ้ลใส่รอบสุดท้ายเลยนะคะ ตีไข่เปิ้ลใช้ความเร็วกลางตลอดนะคะ เช็คยอดกันนะคะนี่ นะ ยอดประมาณนี้เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ นี่นี่ยอดประมาณนี้นะคะ นี่ นี่ ประมาณยอดแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ นะ แบบนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะตีตัดอากาศความเร็วต่ำหนึ่งนาทีนะคะ ก่อนนำไปผสมค่ะ เปิ้ลจะแบ่งผสมนะคะ เป็น สามรอบนะคะ เราตักส่วนของไข่ขาวนะคะ อ่ะ แบ่งไปนิดนึงไปผสมกับส่วนของไข่แดงค่ะ คนเบาๆแต่ไวๆนะคะ โอเค จากนั้นเปิ้ลจะใส่ ส่วนที่สองนะคะ นี่ นะคะนะ ส่วนที่สอง เมื่อไม่เห็น เริ่มไม่เห็นไข่ขาว เป็น แยกสีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่ส่วนของไข่แดงลงในส่วนของไข่ขาวนะคะ ใช้พยางค์ ช่วย จากนั้นผสมนะคะ ให้เข้ากัน ไว้ที่เล็บ กวาดนะให้ทั่วๆ ใครถนัดตะกร้อมือใช้ตะกร้อมือ ใครถนัดพายาง ใช้พายางนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใช้พายางเลยนะคะ เพื่อกวาดก้นโถ ให้เรียบร้อยนะคะ กวาดให้ถึงก้นด้วยนะคะ กวาดตลบก้นขึ้นมาเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เปิ้ลใช้พิมพ์ สิบแปด เซนนะ ของเปิ้ลเป็นพิมพ์ เอ่อ ปอนเค้กนะคะ นะเนื้อจะต้องข้นเป็น ribbon stage แบบนี้นะคะ ribbon stage ก็คือเนี่ยเขาพับไปพับมาเป็นชั้นๆนะคะ โอเคจากนั้นนะคะมันเคาะสองสามทีนะคะไล่ฟองใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนนะคะเปิ้ลถาดมันค่อนข้างดำเปิ้ลจะใส่น้ำร้อนลงไปนะคะสูงประมาณสักครึ่งเซนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะเดี๋ยวเราจะนำเค้กเข้าอบนะคะเป็นเวลาห้าสิบห้านาทีค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกจาก พิมพ์ออกจากถาดเลยนะคะเปิ้ลกระแทกโต๊ะแรงๆนะคะหนึ่งทีนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างนะคะนั่นนะเดี๋ยวเอามาวางบนตะแกรงนะคะเปิ้ลจะพักในตะแกรงเอ่อห้า ห้านาทีสักห้านาทีหกนาทีนะคะตอนนี้ก็ ประมาณ สามสี่ นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะยกออกจากพิมพ์เลยนะคะนี่ นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะและถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ